การชะลอวัยที่ประหยัดเงินที่สุดแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินสักกระบาทเลยนะครับ ก็คือการนอนครับ การนอนแบบแนวทางของการชะลอวัยเนี่ยเราจะต้องนอนอย่างน้อย เจ็ด ชั่วโมงครับ แล้วนอนต้องมีคุณภาพด้วย มีคุณภาพยังไงนะครับ ต้องนอนแบบว่าต่อเนื่อง นอนไม่ประติดประต่อ ลุกขึ้นฉี่ตอนกลางคืน ถือว่าเป็นการนอนที่ไม่มีคุณภาพ ไม่ใช่แนวทางของการนอนแบบชะลอวัย นอนยังไงให้มีคุณภาพ อย่างที่ผมเคยบอก ก็คือจะต้องกินน้ำห่างจากเวลานอนเนี่ยอย่างน้อย สอง ชั่วโมง รวมถึงคาเฟอีน สี่ ชั่วโมง แล้วก็พยายามปิดแสงไฟก่อนนอนให้ได้ครึ่งชั่วโมงก่อน เพื่อให้ร่างกายของเราปรับว่าเรากำลังจะเข้านอน ที่นอนอย่าไปนั่งเล่น แม้กระทั่งอ่านหนังสือก็อย่าไปทำ ให้ที่นอนกลายเป็นที่สำหรับนอนโดยเฉพาะ เวลาที่เราไปนอนร่างกายมันจะได้สั่งว่าอันเนี้ยเรากำลังจะนอนแล้วนะ นี่คือที่ที่เราต้องนอน แล้วก็พยายามปิดม่าน ปิดอะไรที่เป็นแสงไฟให้มืดสนิท โกรทฮอร์โมนของเราจะได้หลั่งอย่างเต็มที่ รวมถึงเมลาโทนินด้วย ถ้าเกิดเราปิดแสงไฟไม่ให้แสงไฟต่างๆมารบกวนเรา นาฬิกามือถือต่างๆ เอาไว้ไกลๆครับ เมื่อเวลาเราลุกเราจะได้ลุกขึ้นไปปิดได้ทันที ทำให้เราไม่ต้องขี้เกียจตื่นด้วยนะครับ อันนี้อยากฝากเอาไว้ ถ้าเกิดใครอยากชะลอวัยแบบไม่เสียเงินสักบาท เริ่มต้นที่การนอนครับ ถ้าเกิดใครชอบสาระความรู้นะครับ เกี่ยวกับการชะลอวัย ให้ดูเด็กดูหน้าเด็กดูอ่อนกว่าแบบนี้ก็กดติดตามช่องผมได้ครับ ช่อง Young Together นะครับ แล้วดูเด็กไปด้วยกันนะครับ